ขอโทษครับนาย ผมแกล้งโง่ไม่ได้จริงๆ ผมเหนื่อยแล้วครับนายเดียวที่ต้องแกล้งโง่เล่นบทคนไม่รู้ทั้งที่รู้อยู่ทุกคนโลกมันสอนให้ยอมแต่ใจผมไม่ไหวขอโทษที่ผมแกล้งโง่ได้ไม่นานเท่าที่นายต้องการผมเหนื่อยแล้วครับนายเหมือนโดนบังคับให้ยิ้มในเกมที่ทุกคนรู้แต่ไม่มีใครกล้าพูดจริงถ้าแกล้งโง่คือทางรอดในระบบนี้ขอโทษครับนายผมคงไม่รอดแล้วทุกคำสั่งเหมือนตะปูตอกลงกลางใจผมแค่คนตัวเล็กที่ต้องเอาชีวิตไปแลกไฟนายบอกให้เงียบผมก็เงียบแต่ในใจผมมันเดือดเหมือนหม้อต้มที่เริ่มล้นข้างในผมไม่อยากสู้ใครแค่อยากเป็นตัวเองแต่ในโลกของคำสั่งคนจริงโดนกลบไว้ในเพลงนายยิ้มบอกให้เชื่อฟังผมก็พยักหน้ารับแต่พอหันหลังกลับผมหายใจมันโดนบีบคอ เหนื่อยแล้วครับนายเหนื่อยที่ต้องแกล้งโง่ใส่หน้ากากทำงานทุกวันหมุนเวียนโดนโปรแกรมโชว์อยากพูดความจริงเดินหัวโดนค่าในสายตาขอโทษครับนายผมมันโง่ไม่พอจะอยู่ในโลกนี้คนโง่ได้ดีคนจริงโดนด่าระบบที่ผมอยู่มันสอนให้เราอย่าคิดเยอะกว่าเจ้านายยิ่งแกล้งไม่รู้ยิ่งได้อยู่แต่ปั๊มแม่งเบื่อเต็มที่ ที่ต้องหลอกตัวเองทุกวัน ผมเคารพคนนายแต่ผมก็คนมีสมองในจะต้องพับปีกตัวให้ไม่ได้รองเท้าใครผมพูดวันนี้ไม่ใช่เพราะเกลียดใครแต่เพราะผมไม่อยากเป็นคนโง่ที่ต้องตายทั้งเป็นขอโทษครับนายที่ผมแก้ไม่ได้อีกแล้วขอโทษที่ผมพูดตรงแต่ผมเหนื่อยกับการโกหกถ้าซื่อสัตย์มันแลกด้วยความจนผมก็ยังขอเป็นคนที่ไม่ต้องโกหกหัวใจตัวเอง เหนื่อยแล้วครับนายเหนื่อยที่ต้องแกล้งโง่เล่มพดวนนุยรู้ทั้งที่รู้อยู่ทุกคนขอโทษครับนายผมไม่ได้จะล้มระบบใครแค่ไม่อยากล้มตัวเองในกระจกตอนกลับบ้านนะเสีย บางทีการแกล้งโง่มันเหนื่อยกว่าการสู้ตรงๆแต่ถ้าวันหนึ่งนายเข้าใจ ผมจะยิ้มโดยไม่ต้องแกล้งอีกเลย